5 Culture Shock นะครับของประเทศอินเดียฉบับคนไทย อย่างที่หนึ่งนะครับหนวดมีทุกที่เลยนะครับ คนอินเดียนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในผู้คนนะครับที่มีขนตามตัวนั้นเยอะพอสมควร ซึ่งทำให้ไปไหนมาไหนในประเทศอินเดียนะครับเจอแต่คนที่มีหนวดเต็มไปหมดนะครับ อย่างที่สองครับ bromance bromance นะครับหรือว่ามิตรภาพดีๆของเพื่อนผู้ชายกันเอง อย่างเช่นการจับมือกันนะครับหรือว่าการกอดกันนั้นเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับในประเทศอินเดีย อย่างที่สามนะครับ wealth gap หรือว่าความไม่เท่าเทียมของรายได้ เราก็จะเห็นถึงการที่คนอินเดียนั้น อนุรักษ์รักษาปรัชญากรรมเก่าๆ ได้เห็นชุมชนสลัม แต่พอเราเดินทางไปอีกนิดนึง เราก็จะเห็นความเจริญที่ต่างชั้นกันมากๆเลยนะครับ อย่างที่ 4 นะครับ การถุยน้ำลายหรือว่าการทิ้งขยะนั้นเป็นเรื่องปกติ ตอนที่ผมอยู่ที่อินเดียนะครับ มันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับที่เราจะเห็นคนทิ้งขยะ หรือว่าถุยน้ำลายตามข้างทาง อย่างที่ 5 นะครับ ผู้หญิงมักจะอยู่ในบ้านมากกว่าผู้ชายนะครับ เวลาเราเดินเที่ยวข้างนอกนะครับ เรามักจะเห็นผู้ชายเดินเต็มถนนไปหมดนะครับ แทบจะไม่มีผู้หญิงนะครับอยู่บนถนนเลย เหตุผลก็เพราะว่านะครับผู้หญิงในประเทศอินเดียนะครับมักจะตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมต่างๆทำให้เรามักจะไม่เห็นผู้หญิงอินเดียนะครับออกมาข้างนอกแต่งตัวโป๊ๆกัน และทั้งหมดนี้ก็คือ